โครงการผู้เรียนนะครับ
บ้างนะคะ ซึ่งเดี๋ยวสถานที่ต่อไปก็จะมีใบงานอีกไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวให้พี่นำชมในศาลพันท้ายนรสิงห์ก่อนเรื่อยๆหาคำตอบนะคะ แล้วก็จะพาเดินไปเที่ยววัดก็ได้นะคะ ซึ่งบริเวณวัดเนี่ยเขาจะมีสถานที่นะคะ ซึ่งเป็นคลองให้นักเรียนดูด้วยว่าคลองเนี่ยมันคดขนาดไหน แล้วเขาก็จะมีเรือขุดนะคะ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นนะคะ เรือที่ใช้ในการเดินทางของพระเจ้าเสือด้วยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วให้แต่ละกลุ่มรวบรวมส่ง
มึงไปบอกน้องอย่าเพิ่งไปไหน เข้าไปบอกน้องอย่าเพิ่งไปไหน
น้องอย่าเพิ่งหนีพวกพี่ไปไหนนะ
อยู่นี่นะ
ก่อนนะเดี๋ยวรอเพื่อนก่อน
ขอบคุณสำหรับคำ
เขาบอกมีที่พักด้วยนะ
ไก่เต็มเลย สวยวะ ไก่เต็มเลย
เนี่ยถ้ามีตัวอย่างนี้นะ
ขณะทำกิจกรรมในชิ้นงานชิ้นแรก
ชัดปีใส่ชาติ เออทำแบบรายงานไปแล้วคราวอ่ะแบบคลิปแบบ alert อะ ทำเลย เออเอาเลยเราพูดดิ
มึง
กูได้ให้มึงพูด
มึงไม่กล้าพูด
อยู่ข้างกล้อง
ไอ้กูทาให้ หาน้องว่าหรอ
ฮะน้องว่าเหรอ ฮะ อะไรนะ
หาครบยังหาครบยัง รู้ว่ายังอะเขาเพิ่งมา
จะได้บอกนะ มีกองล้อ นี่ นักรบด้วย
เออบอมนั่งที่
กูพาไปดูข้างหลังใช่ไหม ไปดูข้างโน้นนี่
ไม่พาไปไหว้ก่อนเหรอ
ครับ สวัสดี ครบปะวะ 4 5 6 7 8 9 10 11 12
หายแล้ว
3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
ทำน้องนี่ครบยัง
ข้างหลังครบ
กูถามจะเขียนครบยัง
อ๋อ ครบ10ข้อไหม ไปไหน
ไปดูนู้นเดี๋ยว
ใช่ไหมคะโรงเรียน น้อยวิทยาวันนี้มาพร้อมฝนเลยใช่ไหมคะระหว่างทางเจอฝนมาบ้างไหม ไม่ตกเนาะแต่ครึ้มๆนะที่นี่เมื่อคืนนี้ตกหนักมากเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ได้ต้อนรับน้องๆเดี๋ยวจะถามก่อนนะคะปูพื้นถามนิดนึงว่าพันท้ายนรสิงห์ใน สมมุติว่าเรายังไม่ได้อ่านป้ายอ่านบอร์ดในนี้นะคะสมมุติว่าเราเพิ่งมาถึงนะเพราะตอนนี้หลายๆคนก็รู้แล้วล่ะว่าอะไรยังไง พันท้ายนรสิงห์เนี่ยพอเราได้ยินชื่อปุ๊บเนี่ยเด็กรุ่นใหม่นะคะเขาจะนึกถึง อะไรนะ ไก่ แล้วอะไรอีก นอกจากล้างเมื่อกี้ล้างสมองของเราที่เรารู้แล้วว่าพันท้ายนรสิงห์เป็นทหารเนี่ย พอพูดถึงพันท้ายนรสิงห์เนี่ย หลายๆท่านนะพูดเลยลูกคิดอะไรพูดออกมาเลยไม่มีถูกไม่มีผิดนะ เขาจะนึกถึงเลยนะ น้ำจิ้มไก่ นอกจากมีไก่แล้วก็ยังมีน้ำจิ้มไก่ใช่ไหมคะที่นึกถึงก็คือใช่แล้ว เด็กยุคใหม่นะคะอาจจะไม่ได้เรียนในเรื่องประวัติของพันท้ายเนี่ยพอพันท้ายนรสิงห์อ๋อน้ำจิ้มไก่โอ้อีกอันหนึ่งน้ำจิ้มสุกี้ใช่ไหมคะ ซื้อมาจากปากซอยที่โฆษณาดังๆนะคะเดี๋ยวนอกเรื่องเท้าความให้ฟังก็คือ ก็ได้ของน้ำพริกเผาพันท้ายนี่แหละก็เมื่อก่อนนี้ศาลที่นี่นะคะจะเป็นแค่ศาลเล็กๆแล้วก็ไม่ได้มีใครประชาชนเข้ามาเป็นจำนวนมากนะคะเป็นแค่ รู้จักกันในชุมชนในหมู่บ้านในจังหวัดแค่นั้นเองยังไม่ได้เป็นที่รู้จักนักนะคะก็จะมีตระกูลของพันท้ายของวัฒนาพรเนี่ยคือบริษัทน้ำพริกเผาเนี่ยเข้ามา สนับสนุนนะคะเงินทองต่างๆ ในการช่วยกันบูรณะศาลหลังใหญ่นี้นะคะ ให้สวยงาม แล้วก็ทางบริษัทเนี่ยก็
ใช้ประโยชน์ได้ไม่เยอะ วิธีที่ดีที่สุดคือทุบเปลือกออก ถ่านไม้กงกลางของเขาอีสานเป็นถ่านที่
ทุบเอา ลองนี้ลองทุบดิ
ได้ชื่อว่ามีคุณภาพดีที่สุด
เอาที่ไม้พี่ทุบดิ
ถึงขนาดว่าเขาบอกว่า รถเทรลเลอร์แล้วก็ส่งต่างประเทศแทบจะไม่เหลือให้คนไทยได้ใช้แล้ว
ไปเล่นงอกเองเออ
จะมีบ้างเขาเรียกว่าถ่านหลุมก็คือถ่านที่เขากบเอาขึ้น อันนั้นก็เลยบอกว่ามีตังค์ซื้อทองได้แต่ซื้อถ่านอีสานไม่ได้ วันนี้โชคดีเขาเผา เดี๋ยวน้องๆจะเข้าไปเผาพร้อมกับเขาเลยก็ได้นะคะ พี่บอกอย่างหนึ่งเดี๋ยว จะหาว่าคนอีสานบุกรุกป่าตัดไม้ทำลายป่า จริงๆเราก็ตัดไม้จริงๆนะ แต่เราไม่ได้ทำลายป่านะคะ อาชีพเผาถ่านเนี่ยมีมานานมาก มากยิ่งกว่าอายุพี่อีก พี่โตมาเนี่ยโตเพราะถ่าน อาชีพถ่านเลี้ยงดูมา มีกินมีใช้มีบ้าน ได้เรียนจบก็เพราะอาชีพถ่าน เป็นอาชีพที่ภาคภูมิใจมากดูจากสีผิวแล้วก็น่าจะรู้ สีคล้ายๆถ่านนิดเดียวจะเหมือนถ่านละเพราะอยู่ใกล้ชิดมากถ่านไม้กงกลางของเขาอีสานเนี่ย เวลาคนเขาไปตัดเนี่ยเขาก็ตัดหมดเขาเรียกเป็นดง แต่ละดงก็คนละเจ้าของไป พอตัดหมดปุ๊บเจ้าของ ก็จะทำการว่าจ้างชาวบ้านไปปลูกอีก เราก็จะตัดแล้วก็ปลูกตัดแล้วก็ปลูกอย่างนี้ ไม้กงกลางก็เลยมีให้เราใช้อยู่ตัดเป็นถ่านอยู่ตลอดเวลาแต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่อาชีพ ทำบ่อกุ้ง ตอนนั้นบูมมากเลย ตัดป่าปุ๊บขุดบ่อ ไม้กงกลางหายไปเยอะ เกือบจะแทบไม่มีแล้วปัจจุบันนี้ก็เหลือไม่มากเท่าไหร่ เพราะว่าการใช้ถ่าน ความต้องการมากขึ้น คนตัดก็ตัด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 ประมาณ 15 วันในการเผา เวลาเผาเนี่ย เราต้องมีคนเฝ้าตลอด 24 ชั่วโมง
รูปแรงโต๊ะอย่างเดียว
ห้ามไฟดับ
รูปแรง
ไอ้นี่แปลง
เดี๋ยวน้องๆเข้าไปจะเห็นเป็นเตาโค้งๆเหมือนบ้านเอสกิโมที่น้ำแข็งนะ แต่บ้านเราเป็นถ่านจะดำเลยแหละ ใครไปแตะต้องนะก็จะสีติดกลับมาเลย แล้วมันก็จะมีประตู
สองโรงก็บ้านเดียวกัน
ถึงเวลาเนี่ยเขาจะเอาไม้เข้าอ่ะเขาก็ขนไม้เข้าทางด้านประตูนั้น แล้ว พอเต็มเตาปุ๊บเขาก็จะปิดหน้าประตู แล้วก็จะมีช่องข้างล่าง ไว้สำหรับเอาฟืนใส่แล้วจุดไฟเขาเรียกเผาถ่านแต่จริงๆแล้วมันเป็นวิธีการอบ
เฮ้ย เขามี พนักงานมาทุบให้ดูเลยปะ
ค่อยๆใช้ความร้อนอบจนเนื้อไม้สุกเป็นถ่าน พอใช้เวลาประมาณ 15 วันเสร็จแล้ว ก็ทิ้งไว้เย็นอีก
คิวได้มึงไอ้สัส
สมัยก่อนก็ประมาณ 15 วันเดือนหนึ่งอะจะได้เป็นถ่านสมัยนี้ไม่ถึงละ15
เออรู้
วัน เพราะว่าถ้ารอ 15 วันนี้ไม่ทันขาย ลูกค้าบอกออกเถอะออกเถอะปัจจุบันก็ไม่ถึงละทำไมถึงต้องรอถึง 15 วันถึงจะเปิด เพราะว่าถ้าเราเปิดก่อนเนี่ยมันจะร้อน ยิ่งเวลาหน้าร้อนเนี่ยร้อนมาก ถ่านมันยังร้อนอยู่เลย แต่ปัจจุบันก็เอาร้อนก็ร้อน คนจ้างก็จ้าง คนหอบถ่านก็หอบกันไป เดี๋ยวพูดมาก เราไม่ได้เห็นของจริง เดี๋ยวน้องลองค่อยๆทยอยเข้าไป
ระวังนะ เดี๋ยวจะกลับมาดำกว่าเดิม
แล้วดำอยู่แล้ว อาจารย์แล้วหนูดำอยู่แล้ว เดี๋ยวมันก็จะดูด ดูด ดูด
ออกมาข่าวเลยค่ะ
นะคะควันกลิ่นของควันสีของควันขนาดของควัน นั้นคนที่เขาเผาเนี่ยเขาก็จะดูเข้าไปเรื่อยดมแล้วเขาจะดูไฟตรงนี้ด้วยไฟตรงนี้ไม่ใช่ว่าจะอยู่อย่างนี้ได้ตลอดนะคะ เวลาที่เขามีความร้อนของเขา เนี่ย
น้องคะเดินไปก็เดินกลับมาเหมือนเดิม เพราะว่าเหมือนกันทั้งโรงอันนี้เขาเรียกโรงนะโรงถ่านอันนี้เขาเรียกเตา เวลาเราถ่านเราสุกแล้วเราจะทำการปิดหน้าเตาก็คือปิดตรงเอาไฟออกชักฟืนออกแล้วก็ปิดตรงที่เขาจุดไฟเห็นไหมคะ ปิดไว้ไม่ให้อากาศเข้าเพื่อให้ไฟด้านในดับพอเย็นแล้วเราก็ทุบประตูที่มันจะเหมือนเป็นช่องโค้งๆเห็นไหมทุบประตูด้านนั้นออกแล้วก็ขนถ่านออกมา ทุบค่ะเราจะดูยังไงเวลาถ่านสุก อันนี้ต้องใช้อะไรนะ ความสามารถส่วนตัวมากเขาใช้วิธีการดมกลิ่น แล้วน้องมองด้านนอนไปด้านหลังจะเห็นเป็นควันขึ้นเห็นเข้าไปนะคะลองสังเกตนิ้วเท้าของพระนอนพระองค์ใหญ่นะคะ ลองนับนิ้วเท้าแล้วออกมาบอกพี่ว่านิ้วเท้าท่านมีกี่นิ้ว
99
เข้าไปได้แต่พี่จะรออยู่ข้างนอก นิ้วเท้าของพระนอนพระองค์ใหญ่นะคะไม่ใช่องค์ที่อยู่ด้านหน้านะองค์ใหญ่นะ
แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะ ใครนับได้เท่าไหร่แล้วก็บอกครูด้วยเดี๋ยวจะได้
ถูกรางวัลแหละ
เหี้ยไปพูด จ้าเหี้ย นี่มึงทำ คนโอพีนะ ใช้
เรื่องเดียวกัน ห้องศิลปนาจารย์เป็นนิทาน
สีมันจะจืดนะ
อืมน้อยสด
สีไม่ค่อยสดเลยใช่ไหม
ถ้าเขาเปิดหน้าต่างเราก็ปิดหน้าต่างนิดนึงเพราะว่าภาพวาดจะอยู่ด้านในจะเป็นตัวละครในเรื่องของนาจา
2540
ลองไปดูว่ามีตัวอะไรบ้างแต่ไม่มีนาจาเลย เข้าไปดู